เพื่อนๆ คะ วันนี้เราจะพาย้อนเวลากลับไปกว่า เจ็ดสิบ ล้านปี เพื่อทำความรู้จักกับเพื่อนเก่าแก่ของนกในปัจจุบัน นั่นคือไดโนเสาร์สายพันธุ์ Ichthyornis ค่ะ ถ้าเพื่อนๆ เห็นรูปร่างหน้าตาของมันแล้วล่ะก็ต้องร้องอ๋อแน่ๆ เพราะมันเหมือนนกสุดๆ แต่มีจุดหนึ่งที่สะดุดตามากเลยนะคะ นั่นก็คือ ฟันค่ะ ใช่แล้วค่ะ Ichthyornis มีฟันที่แหลมคมเหมือนไดโนเสาร์ แต่เรื่องที่เราจะโฟกัสกันวันนี้ไม่ใช่ฟันนะคะ แต่เป็นสมองค่ะ จากการศึกษาฟอสซิลของมัน นักวิทยาศาสตร์พบว่า สมองของ Ichthyornis มีโครงสร้างซับซ้อน คล้ายคลึงกับนกยุคใหม่ มากกว่ากับไดโนเสาร์อื่น ๆ สมองส่วนหน้าซึ่งเกี่ยวข้องกับการรับรู้และการตัดสินใจ มีการพัฒนาที่โดดเด่น ซึ่งอาจทำให้มันมีพฤติกรรมที่ยืดหยุ่น และสามารถปรับตัวได้ดีในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง ความสามารถในการคิดและปรับตัวนี้เอง ที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า อาจเป็นกุญแจสำคัญ ที่ทำให้นกบางสายพันธุ์ ซึ่งสืบเชื้อสายมาจากกลุ่มเดียวกัน สามารถรอดพ้นจากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่เมื่อ หกสิบห้า ล้านปีก่อนได้ น่าทึ่งใช่ไหมคะ ที่เบื้องหลังความน่ารักของนกทุกตัว อาจมีสายเลือดแห่งการเอาชีวิตรอด ที่สืบทอดมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์เลยทีเดียว